ใน1/3ของชีวิตเนี่ยเป็นการนอนเลย มือนี้ของคุณไว้ที่ไหนครับ อย่างนี้ยิ่งไม่ดีนะฮะไขว้อย่างนี้ไม่ดีนะครับ หมอนที่มีความสูงเท่ากับตาเรานอนเนี่ย ตาเรามองเนี่ยขึ้นไปเป๊ะหรือเปล่า เราควรจะนอนท่าไหน จะนอนได้แค่
อาจารย์ฟูจิมีคำถามค่ะ
ฟูจิครับไม่เคยเห็นผมนอนใช่ไหมครับ มีคำถามจากเพื่อนๆนะครับว่านอนท่าไหนจะดีที่สุด นอนท่าไหนมีสุขภาพดี นอนท่าไหนสุขภาพไม่ดี ผมไปหาข้อมูลจากประเทศญี่ปุ่นมาครับ และก็จะนอนให้กับเพื่อนๆดูครับ
วันนี้คนที่จะมาให้ความรู้เรามาจากคลินิกเซไตเอบิสมารุเป็นสถานที่บำบัดกล้ามเนื้อกระดูกและข้อต่อมาให้ความรู้แล้วครับ
วันนี้ผมใช้เตียงพิเศษนะครับเป็นเตียงที่ทางโรงพยาบาลของประเทศญี่ปุ่นเขาเป็นคนคิดค้นมาให้ผม และหมอนก็เหมือนกันนะเขาให้มา ก่อนจะพูดถึงเรื่องเตียงกับหมอนเนี่ยเรามาพูดถึงเรื่องการนอนกันดีกว่า เพื่อนๆการนอนเนี่ยมันมีอยู่กี่ท่าคำตอบคือ 3 ท่าใหญ่ๆนะครับก็คือนอนตะแคงแล้วก็นอนหงายแล้วก็นอนคว่ำถามเพื่อนๆครับระหว่างนอนหงายแบบนี้ นอนตะแคงแบบนี้ แล้วก็นอนคว่ำอันไหนดีที่สุดครับ คำตอบคือนะฮะคนส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้ชอบนอนตะแคงชอบนอนตะแคงถูกไหมเอ่ยคนส่วนใหญ่นะครับจะถนัดในการนอนตะแคงมากครับเพราะว่าปัจจุบันนี้คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตกับการนั่งหลังโกงกันเยอะครับ1นั่งดูมือถือบ้าง แล้วก็นั่งพิมพ์คอมบ้าง แล้วก็นั่งไม่เต็มตูดบ้างทำให้เราเนี่ยมีนิสัยไหลห่อไหลห่อไหลห่อนะเวลาเรานอนหงายก็นอนยากเวลานอนคว่ำก็นอนยากแล้วรู้ไหมครับว่าท่าไหนดีไม่ดียังไงคำตอบคือมันดีทั้งหมดเลยและไม่ดีทั้งหมดเลย ก่อนอื่นนะครับจะมาพูดถึงท่านอนตะแคงเพราะคนส่วนใหญ่ชอบนอนตะแคงกันครับเคยรู้ตัวไหมครับว่าท่านอนตะแคงแบบไหนจะดีต่อสุขภาพหรือไม่ดีต่อสุขภาพคุณจำตัวเองได้ไหมบางคนอาจจะจำไม่ได้ท่านอนตะแคงบางอย่างจะทำให้คุณป่วยและทำให้แก่ลง และทำให้อายุไม่ยืนด้วยนะครับจากหมอกระดูกมาแนะนำให้ผมและผมจำได้มาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับผมไม่ได้พูดเองย้ำนะครับหมอกระดูกเป็นคนแนะนำและผมมาถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆนะครับโทษทีนะครับผมนอนตะแคงก็อาจจะทำให้ผมนะฮะพูดไม่ค่อยชัดนะครับนอนท่าไหนคำตอบคือส่วนใหญ่จะนอนแบบท่านี้ใช่ไหมฮะมือเนี้ยมือที่อยู่ข้างใต้เนี่ยนะถ้านอนท่านี้ร่างกายคุณจะทับไหล่ของคุณดังนั้นคุณต้องแบะมันขึ้นออกมาแบะมันขึ้นออกมาคุณทำตามจะดีมากถ้าคุณไม่ทำตามนะเดี๋ยวคุณจะลืมครับอย่างนี้จะมีปัญหานะครับแล้วเวลายิ่งทับไปเนี่ยทำให้ไหล่คุณพังและทำให้คุณหายใจได้ยากใน1/3ของชีวิตเนี่ยเป็นการนอนเลยเพราะดังนั้นฮะจะทำให้คุณหลังโกง หรือทำให้นะฮะคุณนอนได้ไม่เต็มที่ครับถ้าคุณนอนเต็มที่ดีอยู่แล้วบางทีอาจจะดีกว่านี้ และชีวิตคุณจะดีกว่านี้แล้วเรื่องการหายใจก็จะดีกว่านี้ด้วยครับดังนั้นต้องให้หันขึ้นมาหันแขนขึ้นมาแบบนี้ครับมือนี้ของคุณไว้ที่ไหนครับส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้บ้างอย่างนี้บ้างอย่างนี้ยิ่งไม่ดีนะฮะไขว้อย่างนี้ไม่ดีนะครับจำไว้มือไขว้อย่างนี้ไม่ดีครับวิธีที่ดีที่สุดคือแขนนี้ต้องไว้ด้านหลังหรือไว้ด้านบนครับจะดีมากๆเลยครับแล้วขาเป็นยังไงครับขานี้ต้องไขว้ขึ้นมาแบบนี้และถ้าเป็นไม่ได้ขานี้จะต้องมีของมาวางไว้นะครับเดี๋ยวผมไปหยิบมานะครับทำให้ จริงๆแล้วมันมีหมอนข้างนะครับอาจจะมองยากผมก็เลยเอาหมอนนี้มาใช้แทนนะครับหมอนนี้มาวางไว้ตรงนี้จะทำให้เพื่อนๆมองเห็นนะครับเพราะอะไรครับถ้าเราไม่มีตัวนี้วางนะครับตรงสะโพกเราเนี่ยจะทำให้เราปวดหลังหรือมีปัญหาในอนาคตนะครับเนี่ยถ้าเราตกนี้ไปเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยใช้พลังงานหรือกล้ามเนื้อเรามันจะไม่ดีนะครับดังนั้นควรจะมีหมอนข้างหรือมีอะไรมาวางไว้นะครับมาทับไว้ถ้าคุณมีสะโพกที่สูงนะครับก็ ตรงเนี้ยถ้าแขวนไว้ตรงเนี้ยทับไว้ตรงเนี้ยจะดีมากเลยครับจะทำให้เรานอนดีวิธีการนอนข้างตะแคงครับแรกๆอาจจะลำบากหน่อยนะครับให้ทำท่าแบบนี้ครับอย่างนี้ไม่ได้ครับมันจะทำให้ไหล่พังหรือไหล่เสื่อมสภาพแล้วก็ทำให้ไหล่ห่อแล้วเป็นคนหลังโกงในอนาคตนะครับแล้วทำให้เราหายใจได้ไม่ดีครับหนึ่งเปิดขึ้นนะครับจำไว้เปิดขึ้นทำตามนะครับแล้วก็แขนนี้ไม่ตกไม่ไขว้ไปข้างหลังนะครับแล้วทำท่านี้ครับวิธีการนอนที่ดีในการตะแคงข้อเสียของการนอนตะแคงก็คือครับเรานอนแล้วถ้าไม่ดีนะฮะจะทำให้กระดูกเบี้ยวได้นะครับเราไม่เคยรู้วิธีการนอนแบบนี้ครับทำให้กระดูกสันหลังเราจะเบี้ยวนะครับวิธีการนอนให้นอนแบบนี้ครับ ง่วง มาดูต่อวิธีการนอนหงายไม่มีอะไรมากครับก็คือใช้หมอนแบบไหนนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับลองไปให้ที่โรงพยาบาลหรือที่คลินิกก็ลองเช็คความสูงของหมอนนะครับความสูงของหมอนนะฮะเราควรจะเป็นยังไงครับก็คือเลือกหมอนที่มีความสูงเท่ากับว่าเวลาตาเรานอนเนี่ยตาเรามองเนี่ยขึ้นไปเป๊ะหรือเปล่าถ้ามองขึ้นไปเนี่ยเป๊ะเลยนะคือถ้าหมอนสูงเกินไปเนี่ยคอจะขึ้นอย่างนี้นะฮะตาเราจะไปข้างหน้านะฮะอย่างนี้นอนไม่ค่อยดีนะครับไม่มีหมอนเลยเป็นไงคนที่ตัวเล็กๆไม่มีหมอนเลยอาจจะได้ครับแต่ผู้ชายนะฮะจะมีกล้ามเนื้อมากกว่าดังนั้นคอจะตกพอคอตกเนี่ยตาจะไปข้างหลังอย่างเงี้ยนะอย่างนี้เขาเรียกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคอก็ตกนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องควรจะมีหมอนประมาณหนึ่งครับหมอนประมาณหนึ่งซึ่งนะทำให้ตาเราเนี่ยเห็นเพดานเป๊ะเลยเป็น90องศาเลยครับวิธีการนอนท่าหงายเนี่ยดีไม่ดียังไงคำตอบคือดีข้อดีก็คือการหายใจได้เต็มที่นะครับรีแลกซ์ได้เต็มที่แต่ข้อเสียคือนะลิ้นเราจะตกนะมีโอกาสที่ลิ้นตกทำให้เราเป็นโรคไม่หายใจในกลางคืนเคยเห็นไหมมีหลายคนนะเป็นโรคไม่หายใจในกลางคืนนะครับวิธีการยังไงก็คือการให้แฟนเราหรือคนรอบข้างลองเช็คดูครับตอนที่บางคนเนี่ยไม่หายใจในกลางคืนนะอาจจะเป็นแบบโกนอย่างเงี้ย ตื่นขึ้นมาแบบนี้มัน ไม่หายใจในกลางคืนเนี่ยมันสะดุ้งขึ้นมานะเพราะเราขาดออกซิเจนอันนี้อันตรายอย่างหนึ่งครับสำหรับคนที่ไม่หายใจในกลางคืนเนี่ยแนะนำให้นอนตะแคงนอนตะแคงคำถามครับการนอนของเรานะฮะทั้งคืนเนี่ยเราขยับบ้างดีหรือไม่ขยับดีกว่า คำตอบคือคุณรู้ไหมว่าร่างกายเราอ่ะจะขยับโดยไม่รู้ตัวนะมันจะมีการขยับไปขยับมาเนี่ยทั้งคืนเนี่ยจะมีการขยับบ่อยมากนะเพราะอะไรครับร่างกายเราถ้านอนข้างเดียวหรือตะแคงข้างเดียวตลอดเวลานะฮะกล้ามเนื้อเราจะล้าแล้วจะมีการกล้ามเนื้อเราจะเสียมันก็จะมีการขยับไปขยับมาขยับไปมาโดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ผ้าห่มหนักเกินไปหรือใช้ผ้าห่มที่เยอะเกินไปเราขยับตัวยากเมื่อขยับตัวยากจะทำให้เรามีปัญหาครับดังนั้นร่างกายเราจะมีการขยับตัวอยู่เรื่อยๆอันนี้ไม่ใช่เรื่องที่แปลกนะครับเราจะขยับตัวโดยไม่รู้ตัวในตอนคืนครับต่อไปถ้านอนคว่ำนะถ้านอนคว่ำเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากนะก็คือเราสามารถรีแลกซ์ได้แล้วก็หายใจได้ดีหลับได้ดีแต่มีข้อเสียก็คืออาจจะทำให้รูปร่างหน้าแล้วก็ฟันอาจจะเรียงได้ไม่ดีนะครับดังนั้นนะครับคำตอบก็คือว่าเราควรจะนอนท่าไหนคำตอบคือเราควรจะนอนได้ ทั้ง3ท่าทั้ง3ท่าแต่คนในปัจจุบันนี้จะนอนได้แค่2ท่าบางคนนอนได้ท่าเดียวลองฝึกหลายๆท่าดูครับ3ท่านี้ถ้าทำได้เป็นเรื่องปกติแต่ถ้าทำไม่ได้ท่าไหนท่าหนึ่งแสดงว่าเราผิดปกตินะครับเราควรจะนอนได้ทั้ง3ท่าเลยครับ
สรุปท่านอนนะครับเพื่อนๆธรรมดาแล้วนะฮะคิดดูครับเด็กๆเวลานอนเนี่ยฮะท่าไหนเขาก็นอนได้หมดเลยเพราะว่าร่างกายเขาอ่อนแต่พอเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยท่าหงายนอนไม่ค่อยได้เพราะว่าตรงเนี้ยเราแข็งเราดูมือถือเยอะเกินไปแล้วนั่งไม่เต็มตูดเยอะเกินไปทำให้เรานะฮะนอนไม่ค่อยดีแล้วเราควรจะทำไงครับเราควรจะบริหารให้ตรงเนี้ยรอบข้างของเราเนี่ยนะฮะให้เรายืดหยุ่นได้ดีนะครับวิธีการก็คือทำท่าอย่างนี้ครับยกมือขึ้นตะแคงให้มันเป็น90องศานะครับแล้วก็เลื่อนลงมาครับเลื่อนลงมาอย่างนี้ครับ นะดูอีกทีครับตืดอย่างนี้ครับแล้วก็นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับลองดูอีกครับอีกทีครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทำแบบนี้3รอบนะครับทุกวันเราจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยยืดหยุ่นได้เมื่อยืดหยุ่นได้นะครับทำให้เรานอนท่าไหนก็ทำให้เรานอนได้ดีครับก็นะครับเพื่อนๆลองไปฝึกที่บ้านดูนะครับท่านี้นอกจากนี้แล้วครับยังมีท่าในการนะฮะบริหารร่างกายเราแบบง่ายๆเลยทำให้เราหลับเร็วหลับลึกเพราะว่าหลายคนในปัจจุบันนี้เราไม่ได้หลับเร็วหลับลึกนะครับวิธีการบริหารทำให้เรานะฮะผ่อนคลายก่อนนอนนะครับบางคนหลับยากบางคนหลับแล้วหลับไม่ลึกนะครับวิธีการบริหารทำให้ร่างกายเราหลับเร็วหลับลึกเนี่ยยังมีอีกคลิปหนึ่งถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะครับตอนนี้เราพูดมาอธิบายมายาวพอสมควรแล้วถ้าพูดยาวกว่านี้บางคนบอกว่าเซ็งเบื่อไม่สนุกก็เลยเป็นเหตุผลของการทำให้ผมทำวิดีโอที่ถ้าใครอยากเรียนรู้มากกว่านี้ต้องเป็นเพื่อนของผมโดยการข้างล่างก็จะมีลิงก์ให้เพื่อนๆกดลิงก์เข้าไปแล้วเพื่อนๆต้องเป็นเพื่อนในลิงก์ของผมก็คือในเพจสีเขียวกดเพิ่มเพื่อนกดแชทพอกดแชทแล้วข้างล่างก็จะมีข้อความให้เพื่อนเติมเข้าไปว่าขอ vdoฟรีวิธีการบริหารร่างกายเพื่อหลับเร็วหลับลึกของประเทศญี่ปุ่นแล้วผมจะส่งวิดีโอให้กับเพื่อนๆครับอย่าลืมนะครับต้อง add มาเป็นเพื่อนของผมในเพจสีเขียวเท่านั้นแล้วผมจะส่งวิดีโอฟรีให้กับเพื่อนๆครับแล้วเจอกัน